เมื่อนี้เรามาอยู่ที่วัดเนรมิตวิปัสสนานะครับผม อยู่ที่อำเภอ ที่ เมืองเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ประตูนะครับซุ้มประตูทางเขานะครับผม นี่เขาก็ย่างเข้าไปข้างในครับ จะพาไปชม โหโบสถ์ โบสถ์ใหญ่ขนาดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในบริเวณวัดนะครับผม ลักษณะวัดเพิ่น เฮ็ดมาจากหินศิลาแลงนะครับผม ตรงนี้เป็นหอระฆังนะครับหอระฆัง นะครับ ศิลาแลงครับ นะครับ เกือบแมนทั้งเบิดเลยนะครับผม เห็นมาจากตรงนี้ นะครับซุ้ม ประตูทางเข้าก็นะครับใหญ่
ปิดบ้านเรียบร้อยด้วยแล้วกุญแจก็ เอาเวลาเก็บก็ให้ลูกค้าเห็นด้วยว่าเก็บไว้ตรงไหนอะ
ตรงนี้เป็น โบสถ์นะครับเป็นศาลาใหญ่ครับผม บักใหญ่เลยครับ ก็เฮ็ดมาจาก ศิลาแลงคือกันครับ ตัวนี้ก็เป็นเจดีย์ครับ เจดีย์บรรจุ พระ บรรจุสังขารของเจ้าวาดนะครับผม ก็มี สวนย่อม พักผ่อนหย่อนใจครับสวยงามครับผม ตอนนี้ทีมงานเขาก็กำลังถ่ายแบบอยู่นะครับ แบบแมวนะครับผม เราจะไม่เป็นทาสใคร นอกจากแมวนะครับ เราเป็นทาสแมว ใช่ไหมแมว แมวแมว เราจะพาไปเบิ่งเจดีย์ที่ บรรจุ สังขารของ เจ้าวาดนะครับผม ลักษณะ วัด อ่าครับ ดูเป็น ส่วนมากเอาจะใช้ตะก้อนหินนะครับเห็ดครับผมตัวนี้ จะจะมีปูนมีหน่อยมากนะครับ คือศาลาตรงนี้คือนะครับ ใหญ่ครับ ครับหน้าต่างก็โอ้บานมันใหญ่เลยครับ นี่ครับ เป็น มณฑป พระครูภาวนาวิสุทธิยานนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น รูปปั้นของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นะครับ ประวัตินะครับผมตัวนี้คือประวัติ ประวัติพระครูภาวนาวิสุทธิยานนะครับผม อดีตเจ้าคณะอำเภอด่านซ้าย เจ้าอาวาสวัดเนรมิตวิปัสสนา ชาติภูมิ นามเดิมชื่อนายพันธ์สุขเป่งเกิดวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพุธขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกปีละกา บ้านหนองเหล็ก ตำบลหนองบัวทอง อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ บิดาชื่อแก่น มารดาชื่อบุญตา มีพี่น้องร่วมมารดารวมทั้งหมด สิบ คน ชาย แปด หญิง สอง ท่านเป็นบุตรคนที่ห้า ครอบครัวอาชีพทำนา อุปสมบทวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด อายุ ยี่สิบสาม ปี ณ วัดเหนือ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พระอธิการเป่งเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการเที่ยงเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระนูเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับผม อันนี้ประวัติคร่าวๆของเพิ่นนะครับ นี่ครับ เข้าไปในมณฑปนะครับผมจะพาเข้าไปในมณฑป
แม่ดู น่ารักจะตาย <laughs> เต็มจอเลยอะ
บางทีกล้องก็สดไปอะ
อยู่ในมณฑปก็เงียบสงบนะครับ ตรงนี้เป็นรูปปั้นเหมือนนะครับ รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ ลักษณะมณฑปก็ ข้างเทิงก็มีรูปวาดนะครับผม เป็นนางฟ้าเทวดานะครับ ตรงนี้เขามาเบิ่งเครื่องใส่ของสอยนะครับ ของหลวงปู่นะครับ ก็จะมี พวกซ่อนนะครับที่หลวงปู่เคยใส่นะครับ มีบาตรมีหมอนนะครับ มีนะครับ มีผ้า มีน้ำกาน้ำซา นี่ครับณปัจจุบันหลวงปู่ เพิ่นอยู่ในนี่ครับ อันนี้เป็นรูปถ่ายของหลวงปู่เพิ่นนะครับ นี่ครับเพิ่นอยู่ในโรงไม้ สีทองนะครับผม ครับอันนี้เป็นรูปปั้นเหมือนนะครับของหลวงปู่นะครับ ในตู้ก็ เพิ่นเก็บ อของโบราณไว้หลายชิ้นนะครับผม นี่เป็นตาตั้งนะครับผมตาตั้ง ครับ ผู้ใดจะมาชมความ สวยงามแล้วก็มาทำบุญไหว้พระนะครับผม เรียนเชิญเลยนะครับที่วัด เนรมิตวิปัสสนานะครับผม นี่ครับผม ลักษณะของ นะครับผม พระอุโบสถนะครับผม ตรงนี้เป็น วัดอยู่ทั้งภูเขานะครับผมตรงนี้ แต่ว่าเป็นภูเขาสูงนะครับผมเป็นภูเขา เตี้ยๆนะครับ แต่ <coughs> แต่ก็ไม่ได้ใหญ่อยู่แต่ก็ไม่ได้อยู่อ่าพื้นราบนะครับผม ตอนนี้เราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น พระพุทธชินราชนะครับผม โอ้วัดเพิ่นแต่งได้สวยงามมากนะครับ นะครับผม เป็น สีทองอารามเลยนะครับผม นะครับ ต้นเสาเพิ่นกะ นะครับไปเฮ็ดเป็นทองนะครับผม นะครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ด เป็นพลาสติกหุ้มไว้นะครับ ป้องกัน การจับของคนนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวมันจะ สึกหรอนะครับผม นี่นะครับ เพิ่น องค์พระสวยงามมากนะครับ สีทองอารามนะครับผม นะครับ ผู้ใดมีโอกาสก็มานะครับผม มาขอพรมาไหว้พระนะครับผม เป็นมงคลสำหรับชีวิตเรานะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่ครับผม
แล้วให้กูทานมาทานมา มาลูกมีคน
หนึ่งสอง โอเค รูปปั้นเหมือนของหลวงปู่นะครับผม ตัวนี้ครับผม หลวงพ่อ มหาพันธ์ นะครับผมพระครูภาวนาวิสุทธิยานนะครับผม นี่ครับผม แล้วก็ข้างๆโบสถ์ ก็มี ภาพวาดนะครับผมภาพวาด เป็น กันหาชาลีนะครับชาดกนะครับผม เป็นชาดกนะครับ คือภาพตัวนี้ก็เป็น พระมหาชนกนะครับผม นี่ก็เป็น พระสุวรรณสามนะครับผม สุวรรณสามข้างบนก็เป็นชุดชกนะครับผม ชุดชก กันหาชาลี ตรงนี้เป็นพระ เนมีราชนะครับผมพระเนมิราช นะครับก็มีภาพวาดต่างๆนะครับผม พระภูริทัตนะครับผมพระภูริทัต โอ้คนลงทองพร้อมนะครับผมอยู่ภาพวาดงามนะครับผม อยากให้มาเบิ่งนะครับรายละเอียดของภาพวาด ค่าขนาดนะครับ วาดได้งามขนาดนะครับผม อันนี้พระจันทรกุมารนะครับผม งามงามงามครับ พี่น้องพ้องไป ครับอย่าลืมมาเยี่ยมมาเที่ยวมาชมนะครับผม
เพิ่ม speed แล้ว เพิ่ม speed แล้ว ใช่ว่าเอ้า โอเคแค่ไหนวะ
ผู้ใดโทรหาข้อยน้อบัดนี้
เอ้าไปไปใส่โหมดนั้นก็ติดไวไฟซะนะ
เอาได้แล้วนี่มีเพจอยู่
เออ
ยายหอดมืออ้ายเด้อ
อ่า
เดี๋ยวโดนมากสิ
โดนบ้าวะ โอ้ยยายเลย
ใช่ครับแบบ ใช่ครับแบบ น่ะ เนี่ย ต้องมานั่งนี่วะ
โอ้ยข่อยสูงกว่าเจ้าหลายอยู่ไอ้
ครับเดี๋ยว ป้องเลย
กลับไปต้องไปแลนเลยเขา
อืม
มองมองมอง
เก็บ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 มองมองมอง เก็บ
นะกูแจ็คเขาตรงนี้
พี่แจ็คเขาใส่เขานี้
อ่ะเรียนมาค่ะ เอา
ตั้งมันคอยแห้งกันนี่เนี่ย คอยหมด
ว่าเอิญตู้ตู้เอิญตีดยังด้วยเว้ย
อันนี้จะภาพการพลาด
นี่เลยเหรอ
โรโรเทสโรเทส
อืม
เออพนมมือ
ยิ้มมาเนี่ย
เออมันแยงๆไง เดี๋ยวเขาได้
มามาละมาพนมมือ โอเค
โอ้ยหายใจบ่ค่อยทัน เพราะว่าเก่งเก่ง กั้นหายใจไว้
เอาเพลงแล้วกัน
ว่างเลย ว่างเลย ว่างอะไรจัดจัดผู้ใดเนี่ย เลี้ยงเดียวด้วยวะ
เอาเอา เอาก่อนเอาก่อน เขาถ่ายคู่เขาถ่ายคู่
พนมมือไหมอ่ะ
มีแบบ
น้องอ๋อน้อง เอาแล้วคนมีครูให้ยังไง
มาสี่พัน
เดียวเลยบ่มีครู
บอกไม่ได้มันมือขาดตัดไป
โลแล้ว
ได้เบีย
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดมีคู่ให้ยืมเป็นคู่เด้อเดี๋ยวไปเป็นคู่ให้
นั่งลงนั่งลง
แบนหมด เอาเอง
อัดวิดีโออยู่ใครมาขอดู
มันก็งึดขึ้นแล้ววะ
ปาก
บอก
เนาะนี่มึงค่อยอัดหลัง ดึงฉากหลัง
มันน้ำกันได้อยู่มันน้ำกันได้กับท็อปอะ
จะลุกเป็นกล้องหนีใจกล้อง
อ่า ของผมแบตไม่มีเบิร์ดนะครับของผมนะ <laughs> ลากยาวเลยผมแบตผม
เฉียบกว่าดวงตา
แบตมันเก่ามันเสื่อมต้องไปซื้อแบตใหม่อืม
แบตพร้อม
ของใหม่
แบตมันดึงแบต
ของต้องมาโอ้ของท็อป
โอ้ย
โอ้ย
ราคาแบตกับสูสีกับกล้องไหมซื้อกล้องใหม่ดีกว่า
พี่ต้นเอาดอกนี่เป็นแกนกลาง ดอกไม้เป็นแกนกลางไง
นี่ว่ะ
อืม เดี๋ยวมา
พี่โลกับย้ำอีก
คืบหนึ่งอืม
คนเลิกเขาหามไทยเขาหามไทยรูปแต่งงานยายคือแต่งงานเข้าใจว่า
หอมแก้มไม่ได้มาเลย <laughs>
ครับ เอาเก็บมือถือว่านี่ แล้วก็ไปตั้งเวลาไว้ข้ามไปชีวิตกันไหนเจชีวิต
สาธุ
นะไปคนคู่ต่อไป เออใครไม่มีคู่เดี๋ยวให้ยืมเป็นคู่ก็ได้ครับ <laughs>
ไอ้นายทายไปอยู่ไหนนึง ทายไปอยู่ทายไปอยู่มองแดงทายไปอยู่มองแดง เออเออทายไปอยู่มองแดงเออเดี๋ยว ว่าไอ้ของคือ ของว่ามันเบียดนะว่า บ่ได้ เอาไปจบไม่เพื่อ ว่าเสียงเบ็ดดังไม่เบ็ด ยังไม่หนักได้เป็นยาว ได้อยู่กลางเลย ได้เป็นยาว ใจเย็นใจเย็น เออพอเราถ่ายให้เราเอาเลย
หนึ่งสอง สาม อ่ารูปนั้นหนึ่งสองสาม อ่าโอเค ได้แล้ว
ห่วยซุมมันมีครูนี่ขึ้นยากเลย
มาสลาเอา
เออครูท้า ครูท้าครูแจ็ค ห่วยไปโดดมันโดดไปยังนี่ ห่วยไทยท็อปมันโฟกัสไปใส่เสาหมดเลย
จิ้มเลย
เออเอาหน้าเมียดีกว่าเอาหน้าผัวแล้วมันอีกคมเกิน สามสอง
คน
เอามันคือรัวปะ
คู่กันนั้นเลยสอง
หนึ่งสอง
กดไลค์เถอะเนาะ
โอ้ม มันจะเป็นออโต้สิวะ
มันอ่านั่น อ่า ไปสามมุมสามมุม
ตั้งกลางเลยพี่
ใจอยากเว้นไว้ไปตัดผมเมียมานั่งใส่
โอ้โห
คนถือไว้ตั้งคอมออยู่
โอ้ยผมยังเหลือหน่อย
อ่านจัง
นี่นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้
ชิดๆหน่อยครับห่างกันไปเออ การหายใจนะหนึ่งสอง
หนึ่งสอง อ่าพนมมือ
เอาเขาคือบูมีพนมมือวะ
เออ
มึงมีแล้วโจ้ไปจะทำ
หนึ่งสองสาม ครับ
เรียบร้อยปะ
เรียบร้อย
เอาแม็กมาพนมมือใหม่แม็ก ประเดี๋ยวมุ้งตำลูกว่าเขามีไปแล้ว
เอาบนเกลือไว้เมียวะ
เอามุมต่ำ
หนึ่งสองสาม
แสดงว่าเขาคล้อง
อืม
ดีไปแล้วมากงามด้วยเนี่ย
เออ หนึ่งสอง เอาอีกวะ หนึ่งสองสาม พี่แจ็คยืนจังหวะ
ครับตอนนี้เขาก็ ตอนนี้เขาก็มาตีฆ้องนะครับผม ตีฆ้องไงนะครับผม เขาบรูปกัน
เออ เออตรงรูปด้านนี้ เออ ขาหลักบอกเรียง
มันบ่ดังวีดวีดแต่มันดังอยู่
ยืนข้างมุมไปตรงนี้งาม คุณเด้ลูกบอกมุมกล่อง
ว่าหนูถุงเลยวูบแล้วมันติดดังไหม มันต้องมีคนเฮ็ดเป็นแล้วมันก็เป็นห้อยจังซี่
นี่เด้มาละ เฮ้ยอย่าจับ บ่
หน่อยก็จะ วัดเลย เอียงกดดู
ตรงนี้เพิ่นก็มีพระพุทธรูปนะครับผม ไว้ให้ ปิดทองนะครับผม นี่ครับ เป็นพระครูภาวนา วิสุทธิยันนะครับผม ตอนนี้จะพาไปเบิ่ง ต้นสาระนะครับผมต้นสาระนี่ครับ นี่แหละครับต้นสาระที่พระพุทธเจ้าเพิ่น
ต้นไม้มงคล
ทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับ อยู่ใต้ต้นสาระนี่แหละครับ นี่ครับนี่คือหมากสาระนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นหลายๆดีกว่าครับ นี่เขาก็มี แบบแสนสวยของเขามา
เอามากินได้ไหมพ่อ
ไม่รู้ดิ
เหมือนลูกส้มโอเลยลูกโตมาก
นี่คือหมากสาระครับ โอ้เต็มต้นเลยครับ เป็นต้นไม้ใน ทางพระพุทธศาสนานะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นกะ มาตรัสรู้ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานใต้ต้นสาระนี่แหละครับ โอ้หลายคักหลายแน่ครับต้นนี้ บักหลายเลยครับคุณ ก็ ไอ ตั้งแต่หากจนหอดปลายเลยครับ หลายคักหลายคัก นะครับถ้าผู้ใดอยากเห็นนะครับ มาเบิ้งนะครับอยู่ที่วัดป่า เนรมิตวิปัสสนานะครับผม จังหวัดเลยนะครับอันนี้คือดอกมันนะครับ นี่ครับดอกสาระ เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่น่ามา ไหว้พระ ขอพรนะครับผม เงียบสงบนะครับร่มเย็นนะครับ นะครับ เอามาขอพร เฮ็ดบุญนะครับผม อยู่ที่วัดเนรมิตวิปัสสนานะครับผมอยู่ที่อำเภอ จังหวัด เลยครับผม